สวัสดีครับ ผมอยู่ในช่อง Fhoon Lv นะครับ ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ลองสร้างบ้านในซิมภาคสี่ หลายๆหลังเลย บางหลังก็ถูกใจเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ บาง
Oh.
แห่งบางสถานที่ก็ ยังขาดองค์ประกอบหลายๆอย่าง ยังขาดรายละเอียดหลายๆอย่าง ซึ่ง มันก็ต้องพัฒนาในอนาคตนะครับครับ แล้วครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะ ผมได้สร้างตัวละครนะ แล้วก็ได้สร้างอ่าที่พักอาศัยที่ค่อนข้างใหญ่ มันเป็น คล้ายๆหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้ว วันหนึ่งผมเล่นมาก็ได้พาตัวละครตัวเนี้ยที่ผมชื่นชอบ
Sonoy? Oh, wow, beach.
ได้ลองท่องเที่ยว
Quema Barumis.
ทั่วพื้นที่ทั่วแมปนี้ แต่ปรากฏว่าผมมาเจอกับบุคคลคนหนึ่งที่ผมได้ลืมมันไปนานละ นะครับ อยู่เนี่ยครับ เขาดันมา คือผมได้ ผมจำได้ละคลิปแรกเลย ผมได้สร้างตัวเขามา แล้วผมก็เอาตัวละครนั้นอะ ไปไว้พื้นที่โล่งๆ หาบ้านให้มันแต่ไม่ได้ แต่ลืมไปลืมคิดไปว่าในพื้นที่นั้นอะมันไม่มีบ้านไง มันก็เลยอยู่โล่งๆอย่างนั้น จนเวลาผ่านมา ผมตกใจมากนะครับ มันมี
Oh, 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 oh,
อารยธรรมเกิดขึ้นมันมีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้น
oh, oh. Huh?
อะไรนะ ถือกำเนิดเกิดเองด้วยตัวของมันเอง
Yeah.
แปลกมากเลย
Ushnash.
เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้ยืนตกปลาอยู่มีใครก็ไม่รู้มาอยู่ข้างๆ จีบได้ไหมก็ไม่รู้ ลองดู อ่า ชื่อลิลี่นะครับ มาอยู่ข้างๆผม ผมชื่ออะไร ผมชื่อฟุนนะครับ อ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกท่านนะครับ ผมฟุนนะครับ ก็เป็นเจ้าของช่องนี้เลยครับ ดูหน้าตาของฟุนก่อน หน้าตาเป็นยังไง
Oh.
หน้าตาอย่างนี้เลย ใส่แว่นนะครับ
Mm-hmm.
หน้า หุ่นก็อุดมสมบูรณ์นิดนึงนะครับผม ผมชื่อฟุนนะครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ อ้าว
Oh.
ยังไม่ทันได้คุยเลย พูดมากอยู่เนี่ย ลิลลี่ไปละ ไม่เป็นไรครับ เราไปรู้จักกับ
Ooh.
ชายท่านนั้นดีกว่า ผมคิดถึงเขามากเลย ผมสร้างมาหลายๆคลิปหลายๆบ้านแล้วแล้วลืมเขาไปเลยจริงๆนะครับเนี่ย เราไปดูกันดีกว่านะครับ
Ooh. Sir.
เน่นะฮะ อยู่ไหนละ นี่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 อยู่ตรงนี้เลย นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะเลิกเลิกตกปลาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนละอ่ะ ไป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 ดูสิ อ่าครับ เขาชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้ ออกแบบคล้ายๆ จากเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบมาก แต่ผมไม่ได้เล่นนะ คอมพิวเตอร์ไม่ได้สูงพอขนาดนั้น เกมนะกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วทีนี้ เนี่ยครับ
Ah.
พื้นที่ว่างๆ มันมีต้นไม้งอกขึ้นมา เดี๋ยวก่อนอึดอัด <laughs> มันมีต้นไม้งอกขึ้นมา มันมีไอ้ใครจะมาคุยด้วย ไม่อยากคุย มันมีต้นไม้มา มันมีถังขยะ มันมีตู้อ่านหนังสือ เงียบในถังขยะได้ อ๋อ เคยได้ยินอยู่ แต่แล้วเจ้าของบ้านหายไปไหนไม่รู้นะครับ ไปนั่งเล่นเลยดีกว่า อ่า เราต้องสื่อวิสาสะไปนั่งเล่นเลย ผมว่าอากาศมันหนาวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันขึ้นสภาพออากาศหนาวเย็น ก็เสื้อมันก็ ไม่หนาพอเหรอ ก็เออ เปิดอ่านอ่านอะไรบางอย่างอ่ะลองอ่านรอดู ผมไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่เร่งเลยดีกว่า
Oh.
ผมรอเจ้าของบ้านมากเลย
Oh.
คิดถึงเขามากเนาะ ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยขออภัยด้วยเนาะเขาหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ผมก็อยากจะคุยกับเขาโอ๊ยอยากเข้าห้องน้ำสวยละ
Oh. Uh.
แถวนี้มีห้องน้ำอีก ให้ตายสิ เอ้ยเอาไงดีเนี่ย
Afra.
เดี๋ยวก่อน
Chelki.
นาย เดี๋ยวก่อนมีห้องน้ำสาธารณะแถวนี้ไหมอะ ฉี่เข้าในบ่อได้ปะ เนี่ยเข้าในบ่อปลาเนี่ย ไม่ดีมั้ง ไม่มีห้องน้ำเลย ไปเยี่ยมบ้านหลังอื่นได้ไหมอะ ผมเคยเล่นที่ห้องซิมสามซิมสามมันเข้าบ้านหลังไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย มันมีตู้นะครับ มันมีตู้ไอ้ตู้ขายอาหารด้วย แต่ผมไม่ได้หิวผมอยากเข้าห้องน้ำมาดิ โอ้มีลานสเก็ตเหรอ มันผมต้องกลับบ้านอย่างเดียวเหรอขี้เกียจเดินกลับบ้านผมอยากรอเจ้าของบ้านอ่ะ อืม ยังไงดีแล้วผมไปรอ
Shas.
อ่ะ
Kuf.
แก้ปัญหาในการเข้าไปนอนเลยดีกว่าเออไปไปไม่อ่านละไม่อ่านละ เออทิ้งไว้นั่นแหละ <laughs> ไอ้พวกให้เจ้าของบ้านมาเห็นแล้วโอ้โหใครมันอ่านแล้วมาทิ้งเรี่ยราดไปแถวนี้ โอ้ชีวิตเราหลับได้เว้ยโคตรเจ๋งอ่ะเจ้าของบ้านก็ไม่รู้เรื่องเลยเจ้าของบ้านไม่รู้มาเฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใครอ่ะ คิดถึง อ๋อไอ้คันนอนี่เอง เออตอนแรกผมเชื่อชื่อว่าคอนเนอร์ไงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าเป็นชื่อคานอดีกว่าอ่าเพราะ หลังจากที่เขาได้ผ่านสมรภูมิมาเยอะเนาะถ้าใครได้เล่นเกมแล้วนะคุณก็จะคุ้นดีนะก็เปลี่ยนหน้าหน้าเวลาเวลาคนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยน เสื้อผ้าอ่ะเปลี่ยนบุคลิกไปเลยเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย ไม่สงสัยเลยว่าใครมาลื้อหนังสือผมไปทำความรู้จักเขาดีกว่า
Hmm.
แล้วทำไมมาอยู่อย่างเงี้ยเออลืมไปอ่ะคือแบบ ผมอันเนี้ย อ่ะอ่ะตื่นตื่นได้ละเอ้ยเอ้ย
Oh, shiz.
เอ้ยหวัดดีคุยด้วยดิ
Pasa Bimi.
แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรคือผมลืมไปเลยว่า อันเนี้ย ยังไงอ่ะผมสร้างตัวละครเขานี้ไงแล้วมาทิ้งไว้แบบเนี้ย
Ah, so. So. Ah.
เอาละครับ ในที่สุดเราก็มาเจอละ
Queba Tenquil?
เรามาแนะนำตัวกับ
Bas? Uship Tenquil. Uh-huh.
นายคนนี้กันดีกว่า
Varanoi.
ว่า
Delish Chens. Suk. Sepene.
เขาเป็นยังไงบ้างผมสงสารเขามากเลยพูดจริงๆ
Zappin Quarjabin.
ตื่นเต้นในการตกปลาเป็นเพื่อนคือเออใช่เราชวนเขาไปอยู่ได้ไหมอ่ะไปอยู่ไอ
Shimray. Monsif Sarde. Turu. Swabi Fa. Babanef.
ไอนะ
Wisub.
บ้านที่ผมสร้างไว้อะ
Bannon Krabben.
พาเขาไปอยู่ที่นู่นเลย
Yibs. Grelmi. Dabashibi.
เออ
Whiffem Ball.
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
Uh-huh. Bobinette. Ball. On Shishitao.
โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามตะล่อมเขาแล้วกันเผื่อเขาโอเคแล้วก็
Hey, Barangi! Weber.
อ่า ไปอยู่กับเราด้วยกันที่นู่น สงสารมากเลยอยู่ได้ยังอย่างเงี้ย โอ้เพิ่งคือ
Supta Stevie.
ก็บอกที่อย่างที่บอกที่บอกมาคือตอนที่สร้างมาไม่คิดเลยว่ามันจะมีสิ่งปลูกสร้างมีของมีเฟอร์นิเจอร์เกิดขึ้นมาแบบนี้มีต้นไม้ด้วยคิดดูสิ
Badish. Tepsoturib. Wapanafanaya. Mm, Ah.
อ่าผมเริ่ม
Maypik Yimbara. Ah, Badish.
ระบบเกมมันก็ ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีนะครับ
Run Jankyham.
สวยละ ตัวละครผมจริงๆมันปวดอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยแถวนี้มันไม่มีอ่ะเออถามนายสินายเวลานายเข้าห้องน้ำเข้าที่ไหนอะไรเงี้ย
Mm-hmm. Muyib. Ah. Oh. Hampe Tibanu.
ตบหน้า จบจนหน้าสั่นไม่ดีไม่ดีไม่ดี
Squame Qua. Search.
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
Ninip.
อ่า
Uh, Brong Fwis.
ครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะพยายามลองชวนเขาดูนะ
Yibs. Bola Shoeb.
ถ้าได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยว เรามาติดตามกัน
<laughs>
ติดตามกันต่อไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ